สวัสดีค่ะ น้ำหวานนะคะ นางสาวกนกวรรณ Sompharn ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ ตอนแรกที่ยื่นขอทุนนะคะ ก็อยากจะก้าวออกจาก comfort zone ค่ะ แล้วก็โครงการนี้นะคะเป็นการยื่นนะคะ เพื่อขอทุนในการทำวิจัยของเราด้วยค่ะ ก็เลยสนใจนะคะ แต่ด้วยอายุงานที่น้อยนะคะ ที่ทำงานที่นี่นะคะเพิ่ง 2 ปีนะคะ ก็มีความกังวลแล้วก็ความกลัวนะคะ ที่เราจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่เมื่อไหร่ที่เรากังวลนะคะ หรือว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความกลัวแสดงว่าเราก้าวออกจาก comfort zone ของเราค่ะ มันจะทำให้เราเก่งขึ้นค่ะ แน่นอนค่ะว่าการที่เราได้ทำวิจัยนะคะ เราได้ฝึก skill ใหม่ๆ ได้ฝึกทักษะการวิเคราะห์ ทักษะการสื่อสาร แล้วก็ทักษะการทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการที่เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ซึ่งงานวิจัยของเรานะคะก็ช่วยให้คณะนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยเนี่ยส่งเสริมการมีองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ แล้วก็แก้ไขนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวเราเองก็เชื่อว่าการสนับสนุนของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยที่ส่งเสริมให้พวกเรานะคะทำงานวิจัยนะคะ ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะ ยังช่วยให้คณะ และก็มหาวิทยาลัยเนี่ย สามารถพัฒนาองค์กรนะคะ เติบโตแล้วก็ยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ก็ขอเชิญชวนพี่ๆนะคะ บุคลากรมขนะคะ เข้ามานะคะสมัครโครงการ R2D และ IR ด้วยกันเยอะๆนะคะ เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยของเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ